بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด นะครับครับวันนี้เราก็ได้มาถึง บาบมาจาอันนะบะฎอฮาซิลอุมมะฮ์ยะบุดุลอัศนามยะบุดุลอัลซานนะครับ บทว่าด้วยเรื่องของ มีหลักฐานบอกว่า บางส่วนของประชาชาตินี้นะครับ จะทำการเคารพสักการะสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคำว่าอัลเอาซาน อัลเอาซานนั่นก็คือ กุลลุมาอุบิดามินดูนิลลาห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเคารพบูชาถูกเคารพสักการะอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นอัสนามรูปปั้นไม่ว่าจะเป็นชัยฏอนไม่ว่าจะเป็นซิฮ์ไสยศาสตร์คุณไสย นะสิ่งต่างๆที่ถูกเคารพบูชา ถูกเคารพสักการะ นะอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะบทนี้นะครับเป็นบทที่ มีหลักฐานยืนยันว่า แท้จริงนะครับ บางส่วนของประชาชาตินี้อุมมะห์นี้ นะอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะยังคงมีการเคารพสักการะสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยังคงมีในเรื่องของชิริกการตั้งภาคีอยู่ นะซึ่งบางกลุ่มนะ ครับมีคำกล่าวอ้างว่า ประชาชาตินี้มีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นะไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่แท้จริงที่สมควรแก่การเคารพภักดีนอกจากอัลลอฮ์องเดียวแล้วก็ท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นบ่าวและทูตของอัลลอฮ์ เมื่อมีกะลิมะชะฮาดะห์แล้วเนี่ยไม่มีชิริกแล้วบางคนกล่าวอ้างเช่นนั้น นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ย นะประชาชาตินี้ก็ยังมีบางส่วน ถึงแม้ว่าจะมีตัวบทหลักฐาน นะจะมีคัมภีร์อัลกุรอานมาแล้วจะมี ตัวบทหลักฐานมานะเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับการเตือนให้พ้นจากชิริกทั้งหลาย แต่แล้วก็ยังมีกลุ่มหนึ่งนะครับยังมีบางส่วนบางกลุ่มที่ยังคงมีชิริกอยู่ นะครับดังนั้นเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะมุอัลลิฟ ฮาซัลกิตาบกิตาบุตเตาฮีดนะครับผู้ที่เรียบเรียงตำรากิตาบุตเตาฮีด หลังจากที่ท่านได้ อธิบายนะครับท่านได้บอกได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสำคัญของเตาฮีดเป็นอย่างไรนะครับท่านได้อธิบายไว้หมดแล้วแล้วก็ท่านก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของชิริก ท่านได้เตือนนะครับสิ่งที่จะทำให้อัตเตาฮีดนั้น เสียหายนะจะมาสิ่งที่จะมาทำลายล้างอัตเตาฮีด จะมาทำให้อัตเตาฮีดนั้น ไม่สมบูรณ์ นะครับก็คืออัชชิริกอัชชิรกุ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านได้มาเตือนท่านได้มาบอกนะครับและจนกระทั่งท่านได้มาเตือนถึงสิ่งที่จะเป็นสื่อนำพาไปสู่ชิริกนะครับแต่ละบท แต่ละเรื่องนะครับได้อธิบายไว้หมดแล้ว แล้วท่านก็ได้มาบอกไว้ในบทนี้ นะครับมาบอกไว้ในบทนี้ว่า นะอันนะบะดะฮาซิลอุมมะ ยะบุดุลเอาซาน แท้จริง นะครับ อุมมะนี้ประชาชาตินี้ จะมีบางคนบางกลุ่มที่ยังคงมีการเคารพบูชาเคารพกราบไหว้นะครับ สิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะมีบางกลุ่มยังมีชิริกมีการตั้งภาคีอยู่นะครับ แล้วก็ท่านต้องการที่จะตอบโต้ อะห์ลุลกุบูร ชาวกุบูรนะพวกบูชากุโบร นะกลุ่มที่ไปให้ความสำคัญให้การยกย่องหลุมศพ นะไปเยี่ยมเยียน นะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยกับบิดอะห์เพิ่มเติมด้วยกับชิริก นะกับหลุมฝังศพ ถ้าไปเยี่ยมเยียนตามสุนนะห์อันนี้ไม่มี ข้อผิดพลาดประการใด แต่เมื่อไปเยี่ยมเยียนแล้วไปเพิ่มเติมอิบาดะห์นะครับไปมีความเชื่อว่าทำอิบาดะห์ตรงหลุมศพแล้วจะได้ผลบุญมาก นะจะได้รับบารอกะห์เช่นนั้นเช่นนี้อันนี้ถือว่าเป็นบิดอะห์เป็นการอุตริกรรมขึ้นมาในศาสนาเป็นบาปใหญ่ แล้วสิ่งนี้มันจะนำพาไปสู่ชิริกเป็นสื่อไปสู่ชิริกนะครับที่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามการทำอิบาดะห์ที่หลุมศพ นะเป็น บิดอะห์เป็นการอุตริกรรมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเพราะว่ามันจะเป็นสื่อไปสู่ชิริกเพราะมีบางคนบางกลุ่มนะครับเขามีความเชื่อว่าหลุมศพหรือว่าคนที่ถูกฝังนั้นน่ะ สามารถให้คุณให้โทษได้ นะสามารถให้บารอกะห์ให้ความจำเริญได้ถ้าใครไปแล้วจะได้รับบารอกะห์จะได้รับ สิ่งนั้นสิ่งนี้ จนกระทั่งว่ามีคนไปขอดุอาจากคนตายขอดุอาจากคนที่ถูกฝังไปแล้ว นะครับซึ่งเขาไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษใดๆทั้งนั้นแต่ไปขอนั่นคือชิริกนั่นคือการตั้งภาคีดังนั้นเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ท่านนะครับได้เรียบเรียงกิตาบุตเตาฮีดของท่านและบทนี้ เป็นบทที่ท่านต้องการที่จะตอบโต้อะห์ลุลกุบูรนะครับ บรรดาผู้ที่ บูชาหลุมศพ นะพวกเขา บอกว่าไม่มีคำว่าชิริกแล้วนะอุมมะห์นี้ประชาชาตินี้ เมื่อมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์แล้วมีเตาฮีดอย่างเดียว แต่พฤติกรรมของพวกเขาความเชื่อของพวกเขา ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมมันเป็นการกระทำและเป็นความเชื่อที่มันเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นนะครับมันมีอุมมะห์นี้ประชาชาตินี้บางส่วนที่พวกเขายังคง นะเคารพสักการะสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านก็ได้นำเอาหลักฐานจากอัลกุรอานหลักฐานจากอัลหะดีษนะครับหลายบทด้วยกัน นำมานะ กล่าวไว้ในตำรากิตาบุตเตาฮีดของท่าน นะครับ อายะแรกที่ท่านได้นำมา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อัลัมตะรออิลัลลซีนะอูตูนะซีบัมมินัลกิตาบ ยุมินูนะบิจจิบติวัตตากูต วะยะกูลูนะลิลลซีนะกะฟะรูฮาอุลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานูซะบีลา ซูเราะห์อันนิสาอายะที่51นะครับ อัลัมตะรออิลัลลซีนะอูตูนะซีบัมมินัลกิตาบ เจ้าไม่ได้มองดูบรรดาผู้ที่ได้รับส่วนหนึ่งจากคัมภีร์ดอกหรือ นะบรรดาชาวคัมภีร์ นะผู้ที่ได้รับคัมภีร์มาก่อนหน้านี้ นะครับอันคืออายะนี้ได้พูดถึงนะชาวยิว นะครับรายงานโดยรายงานจากท่าน อิบนุอบีฮาติมอันอิกริมะห์ นะครับ ก็คือได้มี ชาวยิวนะครับฮุยัยอิบนอัคตับแล้วก็ท่านกะอับอิบนอัลอัชรัฟนะครับสองท่านนี้ได้เดินทางมาที่นครมักกะฮ์ สองท่านนี้เป็นชาวยิวนครมะดีนะห์ นะครับสองท่านนี้เมื่อเดินทางมายังนคร มักกะฮ์ นะครับ แล้วก็ชาวกุฟฟาร์มุชริกีนผู้ปฏิเสธศรัทธานะครับ ในนครมักกะฮ์ พวกเขาต้องการที่จะให้ชาวยิวนะครับมาตัดสินว่า นะพวกเขาเนี่ย แล้วก็ระหว่างพวกเขากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครดีกว่ากันใครประเสริฐกว่ากัน นะต้องการที่จะให้ชาวยิวนครมะดีนะห์มาตัดสิน โดยที่ชาวกุฟฟาร์มุชริกีนบอกว่า อันตุมอะห์ลุลกิตาบ นะอันตุมอะห์ลุลอิลม์ พวกท่านคือชาวคัมภีร์พวกท่านได้รับคัมภีร์มาจากพระผู้เป็นเจ้า และพวกท่านนั้นเป็นอะห์ลุลอิลม์เป็นผู้มีความรู้ นะ บอกให้กับพวกเราเถิดว่าใครดีกว่าใครประเสริฐกว่า ใครที่อยู่ในทางนำแนวทางที่ถูกต้องทางที่เที่ยงตรง นะต้องการที่จะให้ชาวยิวทั้งสองคนเนี่ยตัดสิน จริงๆแล้วชาวยิวนะ เขาได้รับคัมภีร์มาเขาได้รับความรู้มาแต่เขาไม่ปฏิบัติตามความรู้ นะครับเขาดื้อดึงเขาปฏิเสธศรัทธา นะครับ จริงๆแล้วพวกเขารอคอยนะครับพวกเขารู้ดีว่าจะมีรอซูลคนสุดท้ายมา พวกเขารู้ดีว่าจะมีคัมภีร์อัลกุรอานมาแต่เมื่อคัมภีร์อัลกุรอานมา รอซูลมาศาสนทูตมาพวกเขาปฏิเสธอันเนื่องมาจากความอิจฉาริษยา นะเพราะพวกเขามีความหวังว่า รอซูลคนสุดท้ายนั้นจะต้องมาจากประชาชาติเดียวกับพวกเขาเป็นชาวยิวเหมือนกับพวกเขาแต่เมื่อ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นชาวอาหรับเผ่ากุเรช ไม่ใช่ชาวยิวเหมือนกับพวกเขา นี่แหละสาเหตุที่พวกเขาปฏิเสธศรัทธา นะเป็นปฏิเสธศรัทธา เขามีความรู้เขาเข้าใจว่าท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงยิ่ง นะเป็นผู้ที่ อยู่ในความถูกต้องยิ่งอัลกุรอานเป็นกิตาบุลลอฮ์เป็นคัมภีร์มาจากอัลลอฮ์พวกเขารู้ดีแต่ในความที่ว่าพวกเขา นะดื้อดึงฝ่าฝืน ปฏิเสธศรัทธา ดังนั้นคำตอบที่ชาวมักกะฮ์ได้รับนะครับชาวกุฟฟาร์มุชริกีนได้รับจาก อะห์ลุลกิตาบ นะตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ลงอายะห์กุรอานลงมานะเพราะว่าชาวยิวตอบไปนะตอบให้กับบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนว่าพวกท่านนี่แหละเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงยิ่งนะยิ่งกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประทานอายะห์กุรอานนี้ลงมาอายะห์ที่51ซูเราะห์อันนิซา อัลัมตะรออิลัลลซีนะอูตูนะซีบัมมินัลกิตาบ ยุมินูนบิลจิบติวัตตากูตวะยะกูลูนะลิลลซีนะกะฟารูฮาอุลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานู เจ้าไม่ได้มองดูบรรดาผู้ที่ได้รับส่วนหนึ่งจากคัมภีร์ดอกหรือ โดยที่พวกเขาศรัทธาต่อ อัลจิบวัตตากูต และพวกเขากล่าวแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาว่า พวกเขาเหล่านี้แหละ นะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง นะยิ่งกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับตรงนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกให้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้ มองดูนะครับผู้ที่ได้รับคัมภีร์ อะห์ลุลกิตาบในที่นี้ก็คือชาวยิว ตามที่ได้บอกนะถึง สาเหตุในการลงอายะนี้มา ยุมินูนบิจิบติวัตตากูต นะชาวคัมภีร์ นะครับหรือชาวยิวในที่นี้เนี่ย ยุมินูนบิจิบติวัตตากูตพวกเขาศรัทธาต่ออัจจิบวัตตากูต อัจจิบตุ ท่านอุมัรบินคอตอบ นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้ให้ความหมายเอาไว้ว่าอัจจิบตุก็คือ อัสซิฮรุซิฮรไสยศาสตร์คุณไสยนะเวทมนต์คาถาต่างๆเนี่ย แล้วก็อัตตอกูตนะครับท่านได้ให้ความหมายว่าอัชชัยฏอน นะครับก็มีการขัดแย้งกันนะครับใน ความหมายของอัจจิบวัตตอกูต นะแล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ย อัจจิบตินั้นก็จะ เกี่ยวกับเรื่องของ พฤติกรรมการปฏิบัติหรือคำพูดต่างๆ ที่มันเป็นคำพูดหรือการปฏิบัติที่เป็นชิริกนะครับ แล้วก็อัตตอกูต นี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของชัยฏอนนะหรือเรื่องของอัสนามรูปปั้นรูปเจเบตเกี่ยวกับเรื่องของกูโบรหลุมฝังศพ นะก็โดยรวมแล้วเนี่ยความหมายก็คือกุลลุมาอุบิดามินดูนิลลาทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเคารพบูชาที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัตตอกูตเราก็เคยได้เรียนมานะครับ อิสมุน เป็นคำนามที่มันรวมถึง กุลลุมาอุบิดามินดูนิลลาทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเคารพบูชาที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้คือ ชาวคัมภีร์แม้ว่าพวกเขาได้รับคัมภีร์มาจากพระผู้เป็นเจ้า และคัมภีร์นั้นแน่นอนครับ ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งศาสนทูตมาในทุกยุคทุกสมัยก็คือเรียกร้องไปสู่อัตเตาฮีด นะครับแล้วก็ห้ามจาก ชิริกทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะลกัดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลา อันยะบุดุลลอฮ์วะจตานิบุตตอกูต และแน่นอนเราได้ส่งมาในทุกยุคทุกสมัยซึ่งศาสนทูตคนหนึ่ง เพื่อทำการเรียกร้องนะครับด้วยคำกล่าวว่าอันยะบุดุลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียว วะจตานิบุตตอกูตและจงออกห่างจากอัตตอกูต นะอัตตอกูตก็คือกุลลุมาอุบิดามินดูนิลลาห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเคารพบูชาที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นถ้าเป็นคัมภีร์มาจากพระเจ้าคัมภีร์มาจากอัลลอฮ์ แน่นอนก็คือเรียกร้องไปสู่เตาฮีดห้ามจากเรื่องของชิริกทั้งหลาย นะครับชาวยิว บางส่วนหรือว่าส่วนใหญ่นะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับคัมภีร์มาก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ยังยุมินูนะบิจิบติวัตตากูตนะครับ ยังศรัทธาต่ออัจจิบวัตตากูตศรัทธาต่อเซฮ์ศรัทธาต่อ ชัยฏอน ยังมีการเคารพบูชาสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่นะครับ วะยะกูลูนะลิลลซีนะกะฟะรูและพวกเขาได้กล่าว นะกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็คือยิวกลุ่มเนี้ย นะครับท่าน ฮุยัย อิบนอัคตับแล้วก็ท่านกะอับอิบนอัชรอฟ เนี่ยสองคนเนี่ยได้กล่าวกับ บรรดากุฟาร์มุชริกีน วะยะกูลูนะลิลลซีนะกะฟะรูฮาอูลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานุซะบีลา พวกเรานี้แหละนะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงยิ่งกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะชาวยิว อาลุกิตาบได้รับคัมภีร์มาจากพระผู้เป็นเจ้า นะยังคง ศรัทธาต่ออัจจิบวัตตอกูตยังเคารพบูชาสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์อยู่ แล้วพวกเขามาบอกให้กับบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนว่า นะว่าบรรดาพวกกุฟฟาร์มุชริกีนเนี่ยได้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงยิ่งกว่าบรรดาผู้ศรัทธาเสียอีก นะครับ อายะนี้นะครับบอกอะไรกับเราครับ อายะนี้ก็ได้บอกกับเราว่าประชาชาตินี้นะครับยังมีการเคารพสักการะสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ ยังเคารพบูชาพระเจ้าจอมปลอมอยู่นะเช่นเดียวกับบรรดาชาวยิวทั้งหลายนะประการที่สองนะครับ การปฏิเสธและการเลิกลา ความเชื่อตามพระเจ้าจอมปลอมนั้นมันเป็นเรื่องวาญิบในทุกคัมภีร์แห่งฟากฟ้า ก็หมายความว่าในทุกคัมภีร์ นะครับที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ย ได้สั่งห้าม นะในเรื่องของชิริกทั้งหลาย นะครับ ตามที่ได้บอกไปเมื่อกี้ยกอายะกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับในทุกยุคทุกสมัยอัลลอฮฺส่งรอซูลมาเพื่อทำการเรียกร้องไปสู่เตาฮีด นะเรียกร้องไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺตะอาลาเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺองค์เดียวเท่านั้น และให้ออกห่างจากตอกูตให้ออกห่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเคารพบูชาที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และอายะนี้ก็ยังได้ แจ้งให้เรานะครับว่าจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามความรู้ที่ถูกต้อง ถ้าผู้ใดนะครับไม่ได้ทำตามความรู้ที่ถูกต้อง นะก็มีส่วนเหมือนกับยิวนะครับเพราะยิวเนี่ยได้รับความรู้มาแล้วได้รับคัมภีร์มาแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตามความรู้นั้นนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับอายะนี้ได้บอกให้พวกเรานะครับได้เตือนให้ระวังชิริก นะครับซึ่งมันเป็นแนวทางของ ชาวยิวนะครับที่พวกเขา ได้รับคัมภีร์แล้วแต่พวกเขายังมีชิริกมีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่นะครับ เข้ามาดูอีกอายะหนึ่งนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่ากุลฮัลอุนับบิอุกุมบิชัรมินซาลิกะมาซูบะตันอินดัลลอฮ์ มันละอะนะฮุลลอฮุวะกอฎิบะอะลัยฮิวะญะอะละมินฮุมุลกิรดะตะวัลคอนาซีร วะอะบะดัตตอกูต นะครับความว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด จะให้ฉันบอกแก่พวกท่าน นะจะให้ฉันบอกแก่พวกท่านไหม ถึงการลงโทษนะครับที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงละนัตนะครับทรงสาปแช่งให้ พ้นจากความเมตตาของพระองค์ และกริ้วโกรธเขา และก็ ให้ส่วนหนึ่งของพวกเขาเนี่ยเป็นลิงเป็นสุกรนะครับได้สาปพวกเขาเป็นลิงเป็นสุกร และเป็น ผู้สักการะชัยฏอน วะอาบะดะชัยฏอนวะอาบะดะตอกูตนะตอกูตในที่นี้ก็คือชัยฏอนนะครับสิ่งที่ถูกเคารพบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือในอายะนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้กับท่านนบีนะครับใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอบโต้ชาวคัมภีร์นะครับตอบโต้ชาวยิว ที่พวกเขาเนี่ยเย้ยหยันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ผู้ศรัทธา นะแล้วก็พวกเขาใช้คำพูด นะซึ่งมันเป็นเท็จ ที่กล่าวหาว่า นะ บรรดาผู้ศรัทธานั้นนะเป็นคนเลวคนชั่ว นะแล้วก็กล่าวว่าศาสนาของพวกเขาเนี่ยดียิ่งกว่าศาสนาของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะคำกล่าวที่มันเป็นเท็จ นะคำกล่าวการเย้ยหยันศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ดังนั้นท่านนบีอัลลอฮฺจึงใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบโต้ชาวยิว นะตอบโต้ชาวยิวดังนั้นในช่วงนี้ใน วันนี้นะครับ เวลาได้หมดลงนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในตอนต่อไปเรามาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมาลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์